ไพ่ยมทูต บทที่หนึ่ง ต้นเหตุความหายนะ พนัน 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 นครพนันแห่งโบริม โบริมโต้เสีย ก่อเกิดขึ้น ดังเป็นวิญญาณหลาย โดยในเดียวกัน มันโยคอนโบริม ทั้งแผ่นดินจนหวั่นไหว ความบ้าคลั่งในการพนัน ระบาดไปทั่วทั้งวงผู้นักเลง นครพนันแห่งโบริม พนันกระไรกัน เงินทอง ชีวิต ตำแหน่ง หรือเรื่องคาดไม่ถึง ความรักของบุรุษสตรี พนันของนักการพนันคือเงินทอง พนันของยอดมือบุริมคือชีวิต พนันของปรมาจารย์แห่งยุค คือตำแหน่งเจ้าสำนัก บุรุษสตรีวัยฉกรรจ์มาพนันความรักกันในที่นี้ มันจะยอมตามใจท่านปรารถนา ท่านพอใจพนันกระไร พนันได้ไม่ห้ามหวง โบริมตู้เสีย นครพนันแห่งโบริม ได้กระตุ้นแผ่นดินจนปั่นป่วนคล้ายวัตภัย มิว่าไปจนชาวบุริมใด ต่างเคยเข้ามาในนครแห่งความชั่วร้ายนี้แทบทุกตัวตน ต่อให้มาพนันในที่นี้ จนหายนะทั้งทรัพย์สิน เงินทอง บ้านช่อง ครอบครัว กระทั่งสูญเสียชีวิต หรือสูญเสียตำแหน่ง ซึ่งมีอยู่ให้เห็นแทบทุกวันเวลา แต่ทว่าผู้ที่ตามรอยมาในด้านหลัง ยังคงมีอยู่ไม่ขาดสาย เนื่องเพราะเคยมีคนสร้างชื่อเสียงเกรียงไกรได้ในเวลาเพียงคืนเดียว ปีแล้วปีเล่า โบริมตู้เสียยังคงดำรงอยู่ ดุจเป็นอสูรร้ายที่มีผู้ใดโค่นทำลายได้ อาคารของบุริมตู้เสีย นครพนันแห่งบุริมในยามวิกาล ดูไปคล้ายวิญญาณสูงใหญ่ทะมึน ตั้งงานอยู่ในภูเขาชิกเจาะกก เจ็ดมรณะ ของภูเขาเก้าหัวสัว มันถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือประณีตจนงามเลอเลิศ ในอาคารแสงโคมไฟสว่างไสว เงาผู้คนสับสนพลุกพล่าน ประตูใหญ่ของบุริมตู้เสีย มีชนชาวบุริมเดินเข้าไปอยู่แทบตลอดเวลา ยามคนเหล่านี้ย่างก้าวเข้าไป จะต้องมีดุนียาวัยสวยสคานหลายนาง ต้อนรับพวกนั้นไปยังโต๊ะพนันที่พวกมันต้องการพนัน ในห้องโถงใหญ่มหึมา มีอุปกรณ์การพนันครบครันท่วนทั่ว เสียงถอนหายใจ เสียงตวาดด่า เสียงแผดร้อง เสียงหัวเราะ เสียงสบถสาบาน ดังขึ้นจากที่นั้นที่นี้ตลอดเวลา ผนึกขึ้นจนกลายเป็นดนตรีจากอเวจี ที่ทั้งสับสนทั้งเย้ายวน ให้ผู้คนหลงไหล ตอนนั้นชายกลางคนวัยสี่สิบเศษผู้หนึ่งย่างเข้าสู่ประตูใหญ่ของบุริมตู้เสีย ดาวนี้อาภรณ์เขียวที่ตกแต่งจนสวยงามเย้ายวนปราดเข้าต้อนรับพางแย้มยิ้มถาม แต่ไต้เหียบ ยินดีที่ท่านมาอีก ต้องการพนันประเภทใด ไพ่เก้า คิกคิกคิกน่ากลัวไม่มีคนกล้าพนันกับท่านกำมัง คนที่ไม่รู้จักเราก็ได้พนันกับเราเอง ดาวนี้อาภรณ์เขียวชี้นำชายกลางคนเข้าไปที่ห้องโถงใหญ่ซึ่งแต่ละคนต่างรวมสมาธิจิตใจอยู่ในการพนันของตัวไม่มีผู้ใดไปสนใจเหลือบมองชายกลางคนนี้เลย มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังพนันไพ่เก้ากันดาวนี้อาภรณ์เขียวส่งเสียงสดใสร้องไป สหายทั้งหลายเชิญเถิดแต่ไต้เหียบคิดจะร่วมโต๊ะกับพวกท่านสักคู่เป็นไร นักพนันทั้งสี่ต่างเบือนสายตามาที่ดาวนี้อาภรณ์เขียวแล้ว จับมองยังชายกลางคนพริบตานั้นต่างหน้าเป็นสีมีผู้หนึ่งส่งเสียงขึ้น แต่ไต้เหียบพวกเราพนันกันด้วยจำนวนเล็กน้อยท่านยังต้องมาร่วมด้วยชายกลางคนแย้มยิ้มพางสอดคำเสียงราบเรียบ พวกท่านเล่นกันต่อไปเถอะ ข้าพเจ้าไม่รบกวนแล้ว จบคำหันกายไปยังอีกแห่งหนึ่งจะมีคนในโต๊ะไพ่เก้าส่งเสียงถามขึ้น มันเป็นใคร ผู้ส่งเสียงทักท้วงเมื่อคู่ตอบขึ้น ไปตังเสียฉิวมือวิเศษในไพ่แต้ที่งวนคนผู้นี้พนันทั่วทั้งเหนือใต้ลำน้ำใหญ่ไม่เคยเสียมาก่อนเลยฝีมือสูงส่งของมันเป็นที่ผู้คนต้องนับถือยิ่งนัก ฟังว่าเมื่อวันก่อนเพิ่งได้มาจากบุริมตู้เสียไปหลายพันตำลึงทอง อ่ามันนี่เอง ในเสียงอุทานด้วยความตื่นเต้นและเลื่อมใส ไปตังเสียฉิวแต้ที่งวนเดินไปยังโต๊ะไพ่เก้าถึงสามโต๊ะแต่ยังคงไม่มีผู้ใดกล้าพนันกับท่าน เดี๋ยวนี้อาภรณ์เขียวติดตามแต้ที่งวนวนในห้องโถงใหญ่รอบหนึ่งแล้วจึงกล่าวขึ้น แต่ไต้เหียบที่นั่นก็เล่นไพ่เก้ากันมีสามคนยังขาดหนึ่งไปหรือไม่ ไปตังเสียฉิวมือวิเศษในไพ่แต่ที่งวนโผอิสะเดินเข้าไปทางมุมของห้องโถง ที่มีชายชราอาภรณ์ดำผู้หนึ่งกับชายการอาภรณ์เหลืองอีกสองคนกำลังนั่งอยู่สามฝ้าข้างของโต๊ะสี่เหลี่ยมเดี๋ยวนี้อาภรณ์เขียวเข้าชายชราอาภรณ์ดำ สหายเชิญเถิดแต่ไต้เหียบคิดจะขอร่วมด้วยสักผู้หนึ่งได้หรือไม่ชายชราอาภรณ์ดำแย้มยิ้มกล่าวว่า ยินดียินดีเชิญเชิญ ไปตังเสียถิวสุดกายนั่งตามคำเชิญกวาดตามองรอบข้างได้ยินชายชราอาภรณ์ดำกล่าวว่าสหายแซ่แต่พวกเราเล่นพนันไพ่เก้ากันท่านพอใจหรือไม่ ยินดี เราเป็นเจ้ามือตกลงในเสียงเกลียวกราวได้เริ่มลางไพ่สอนไพ่ตอนนั้นแต้ที่งวนล้วงไข่มุกมหึมาออกมาลูกหนึ่งสั่งให้ในอาภรณ์เขียวนำไปแลกบัตรแทนเงินที่โต๊ะมาหนึ่งพันตำลึงทองบัตรแทนเงินในสมัยนั้นเป็นเช่นกับเบี้ยในสมัยนี้ ชายชราอาภรณ์ดำลางไพ่สอนไพ่เสร็จสิ้นแล้วคว้าลูกเต๋าขึ้นกำไว้ในมือพางร้องบอก แทงได้ ไปตังเสียถิววางบัตรเงินราคาสิบตำลึงทองฉบับหนึ่งลงไป ไปตังเสียถิวแต่ที่งวนเจนจัดในการพนันไพ่ก้าวจนสูงส่งยิ่ง พอจะสังเกตจากฝีมือท่วงท่าสีหน้าของฝ่ายตรงข้ามได้ว่ามีความเก่งกาจในการนี้อยู่สูงต่ำเท่าใด ไพ่ตานั้นแต่ที่งวนเสียไปห้าสิบตำลึงทองแต่ยังคงพนันต่อไปด้วยความเยือกเย็นเนื่องเพราะยังออกแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่คู่มือของตน เริ่มรอบที่สองแต่ที่งวนแทงด้วยจำนวนหนึ่งร้อยตำลึงรอบนี้แต่ที่งวนเป็นฝ่ายได้ดังนั้นเองการพนันจะเริ่มต้นขึ้นอย่างสบใจของทั้งสองฝ่ายในห้องโถงใหญ่เสียงผู้คนที่สับสนโอลหม่านยังคงดำเนินไปอย่างเกิกก้องไม่ขาดหูตอนนั้นไปตังเสียถิวเป็นฝ่ายเพียงพำทุกตาในมือเหลือบัตรเงินเพียงสามร้อยตำลึงเท่านั้นแต่ก็ได้แทงไปหมดสิ้น ได้หรือเสียอยู่ที่ตานี้เท่านั้น เจ้ามือโยนลูกเต๋าอีกแล้วหยิบไพ่มารูปดูแต้มกันตอนนั้นจิตใจแต้ที่งวนไม่สงบเยือกเย็นดุจดังแรกเริ่มอีกแล้วปลายนิ้วถึงกับสระริกเมื่อรูปแต้มไพ่ด้วยความตื่นเต้นสีหน้าปันซี่สลดทันทีเพราะได้แต้มเล็กเมื่อเปิดออกเจ้ามือกินไปอีกคราเพียงพำยับเยินนับเป็นครั้งแรกในชีวิตของแต้ที่งวนจริงๆการเสียจนยับหมดตัวเยี่ยงนี้เงินทองยังเรื่องเล็กเกียรติก็เป็นเรื่องใหญ่หากแม้นข่าวแพร่งพรายออกไป ฉายาไปตังเสียฉิวมือวิเศษในไพ่ ใหญ่ไม่ใช่ต้องกลายเป็นไปตังไปฉิวมือสวะในไพ่ เมื่อเจ้ามือรางไพ่สอนไพ่เสร็จอีกครา จับตาให้ประกายของผู้พิชิตจ้องหน้าแต่ที่งวนพางตวาด เชิญแทงได้แต่ที่งวนงุนงงวูบเนื่องเพราะตอนนี้เสียจนไม่เหลือแม้สักตำลึงเมื่อถูกเจ้ามือตวาดท้าหน้าต้องแดงฉานด้วยความละอายชายชราอาภรณ์ดำจึงแค่หัวเราะถาม ไม่พนันแล้ว พนันแทงเท่าใดพันตำลึงบัตรเงินไปตังเสียฉิวไม่เคยกักอ่วนดังนี้มาก่อนเลยจริงๆจึงขุ่นเคืองจนไม่อาจส่งเสียงได้ด้วยนามไปตังเสียฉิวแต่ที่งวนเจ้าของมือตึกที่แชร์จึงดาวฟ้ามีผู้ใดไม่รู้จักดาวนี้อาภรณ์เขียวรีบกล่าวขึ้น แต่ไต้เหียบต้องการบัตรยืมด้วยเกียรติหรือไม่ ตกลง เท่าใด หนึ่งหมื่นห้าพันตำลึง ดาวนีอาพรเขียวเดินที่โต๊ะเก็บเงินไม่นานถือบัตรเงินปึกใหญ่เข้ามากล่าวว่า แต่ไต้เฮียบเสมียนใหญ่ของพวกเราตรวจทรัพย์สินของท่านแล้วมีราคาหนึ่งหมื่นตำลึงเท่านั้นมิอาจให้ยืมครบจำนวนหนึ่งหมื่นห้าพันตำลึงได้นี่เป็นบัตรเงินหนึ่งหมื่นตำลึงท่านยืมหรือไม่ ไปต่างเสียฉิวไหนเลยจะไม่ยืมได้ ย่อมยืมมาแทงหนึ่งพันตำลึงเสียไปแทงลงสองพันตำลึงก็เสียไปแทงลงสี่พันตำลึงถูกกินไปอีกบัดนี้ในมือแต้ที่งวนเหลือเพียงสามพันตำลึงเท่านั้นและก็สำนึกตัวไม่อาจพนันต่อไปได้ หากแม้จะงมงายจะต้องย่อยยับทั้งทรัพย์สินและบ้านช่องเป็นแน่แต่ที่งวนไม่ยอมเชื่อจะมาเผชิญกับมือที่เหนือกว่าตนได้จากฝีมือท่วงท่าสีหน้าของฝ่ายตรงข้าม ไม่มีทางคล้ายคลึงกับผู้เชี่ยวชาญเลยการพนันไม่ดีแต่ที่งวนมีความเห็นดังนี้ เสียงชายชราท้าทายขึ้นอีกแล้วไปต่างเสียฉีขบกรามแต่ที่ใจกล่าวต่อไป ไม่พนันด้วยแล้ว ไม่พนันกลัวแล้วไปต่างเสียถิวถูกกระตุ้นจนโทสะดาเดือดอีกครา เบิงตากลมกว้างฟาดบัตรเงินที่เหลือเพียงสามพันตำลึงลงกับโต๊ะดังฉาดใหญ่แสดงว่าแทงหมดสิ้น ได้เสียอยู่ที่ครานี้เท่านั้น เมื่อได้ก็มีหวังฟื้นทุนเมื่อเสียทรัพย์สินบ้านช่องเป็นอันมอดมาราย ลางไพ่ตั้งไพ่โยนลูกเต๋าหยิบไพ่มือไปตั้งเสี้ยฉิวสนริกในความคิดคำนวณพอจะเดาออกว่าตนหยิบไพ่ใดมา มือไปตั้งเสี้ยฉิวกลุ่มไพ่แต่สายตาจับจ้องมองหน้าชายชราแน่วนิ่งไม่กระพริบ และเห็นฝ่ายตรงข้ามมีความตื่นเต้นเช่นกันมือก็สั่นระริกไม่ผิดกับตน แต่เมื่อเปิดไพ่ไปตั้งเสี้ยฉิวพันขายถูกสายฟ้าฟาดสมองลั่นอื้ออึงหน้าเผือดขาวเหงื่อแตกโสมกายสายงนเงนถูกฝ่ายตรงข้ามกินอีกแล้ว จบสิ้นกันไปตั้งเสี้ยถิวสูญสิ้นทั้งทรัพย์สินสมบัตินี่ก็คือบั้นปลายของนักพนัน มาดว่าไปตั้งเสี้ยถิวเป็นยอดที่มือในเพศนี้แต่ยังคงไม่อาจหลีกเลี่ยงวันเช่นนี้ได้ไปตั้งเสี้ยถิวจับตามองบัตรเงินที่เหลือเพียงสามพันตำลึงของตนถูกฝ่ายตรงข้ามกวาดไปนั่งซึมเศร้าที่นั้นลาไปรูปสลักจากต่อไม้ขายดังชีวิตได้เดินไปจนถึงบั้นปลายแล้ว นี่คือความโศกเศร้าของนักการพนัน นี่คือบั้นปลายที่นักการพนันจะต้องเผชิญการพนันไหนเลยเคยให้คุณแก่คน สหายแซ่แต่ยังพนันอีกหรือไม่แต่ที่งวนขายลูกหนังถูกปล่อยลมส่งเสียงละห้อยขึ้น พนันพนันกระไรชายชราเสียยิ้มกล่าว สหายแซ่แต่ชนชั้นเรงเล่าหรือว่า แปะหาเสียนจื้อเทพดาบุผาหูหยินท่านสวยสคานปานุผาแย้มบานข้าพเจ้ายินดีใช้เงินหนึ่งหมื่นตำลึงพนันภรรยาท่านยินดีรับหรือไม่ ไปตังเสียฉิวหน้าเปลี่ยนสีทันทีตวาดเสียงก้องเหลวไหลไม่ได้ สหายแซ่แต่เงินจำนวนนี้ท่านพอจะฟื้นทุนได้เมื่อฟื้นทุนก็เป็นทองคำเหลืองอารามถึงหมื่นตำลึงทีเดียวไปตังเสียฉิวผุดลุกขึ้นโดยโทสะเดือดดาลแต่ไม่ได้พะไปทันที องค์หัดของผีพนันชั่วร้ายคว้าหัวใจของท่านไว้แล้วตอนนั้นคิดจะไปก็ไปไม่ได้แน่ สวรรค์ท่านจะยังพนันได้ใช้ภรรยาไปเดิมพันพนันกับผู้อื่นได้แต่ทว่าคนที่งมงายในการพนันมักจะมีความหวังที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ใหญ่หนึ่ง หวังสามารถฟื้นทุนใครดังมีพูดผีร้ายส่งเสียงร้องบอกที่ข้างหูพนันเถิดไม่แน่ว่าจะสามารถฟื้นทุนได้ความคิดที่น่าสะพรึงกลัวความหวังที่ชั่วร้ายความต้องการที่อำมหิตไปตังเสียถิวสุดกายนั่งอีกครา กวาดไพ่ที่เจ้ามือล้างสอนเรียบร้อยจนกระจัดกระจายลงมือล้างใหม่ซ้อนเรียบร้อยจากนั้นจึงกล่าว ตกลง เราพนันภรรยาด้วยเงินหนึ่งหมื่นตำลึงทอง ชายชราอาภรณ์ดำหัวร่อเบาเริ่มโยนลูกเต๋าหยิบไพ่ ในครั้งนี้ไปตังเสียฉิวได้ใช้เร่ในไพ่ที่ล้างไปจริงๆเนื่องเพราะไพ่ครั้งนี้มีความสำคัญใหญ่หลวงเกินไป มิอาจเป็นฝ่ายเพียงพำได้และก็มีปัญญาเสียอีกด้วย มาดว่าแต่ที่งวนทราบอยู่กับใจก่อนว่าตนจะได้ไพ่ใด แต่จะคงตื่นเต้นจนลมหายใจแทบขาดห่วง ทันใดชายชราอาภรณ์ดำตวาดขึ้น สหายแซ่แต่ท่านเสียอีกแล้ว ว่ากระได แต่ที่งวนทวนคำด้วยความตระหนกจนหน้ามืดตาลายไพ่ที่กำไว้ในมือจนแนบแน่นแทบร่วงหล่นบนโต๊ะชายชราอาภรณ์ดำหัวร่อพางแบไพ่ทั้งสี่ของมันออกถึงกับเป็นคู่สูงสุด ไปต่างเสียฉิวตวาดสุดเสียงช้าไว้ตวาดพร้อมกับผลักไพ่ทั้งกองลงไปเพราะมีความเห็นไม่อาจบังเอิญถึงป่านนี้ได้เนื่องจากท่านได้คู่รองแต่ฝ่ายตรงข้ามกลับได้คู่สูงสุดไปหากในกองไพ่มีไพ่แต้มสูงสุดเยี่ยงนี้อีกอันหนึ่งก็จะเลิกล้มไม่ยอมรับได้ ในขณะที่ไปต่างเสียฉิวผลักไพ่หมายจะตรวจชายกันอาภรณ์เหลืองที่ร่วมโต๊ะพันคำรามสุดเสียง ท่านจะทำอะไร ดูไพ่ ท่านไม่พนันพวกเรายังจะพนันกันต่อไปดูกระไรกันใส่หัวไป เสียงตวาดดังฝ่ามือกระแทกเข้าใส่แต้ที่ง้วนอย่างดุดันแต่ที่ง้วนที่ไม่ทันระวังว่ามันจะพันลงมือจึงถูกผลักจนหงายหลังทั้งร่างทั้งเก้าอี้ชายชราอาภรณ์ดำยืดหดมือวูบหนึ่งเปลี่ยนไพ่แต้มต่ำลงไปแทนไพ่แต้มสูงมาซุกไว้ในแขนเสื้ออีกตัวหนึ่งมันเปลี่ยนไพ่มาแล้วจริงๆโดยใช้ไพ่แต้มต่ำเปลี่ยนไพ่แต้มสูงมากลายเป็นแต้มสูงคู่หนึ่งบัดนี้พวกมันใช้เวลาพริบตาที่วางแผน ซ่อนไพ่แต้มสูงอีกอันหนึ่งซึ่งมันเสริมลงไปโกงคืนกลับมา วางไพ่แต้มต่ำไว้ในกองเยี่ยงนี้ไพ่ทั้งสำรับก็จะครบครันไม่มีไพ่แต้มสูงเพิ่มมาอีกอันหนึ่งเด็ดขาดฝีมือของมันรวดเร็วราวปาฏิหาริย์ไม่ผู้ใดสามารถแลเห็นได้ ขณะเวลานั้นไปต่างเสี้ยฉิวผุดลุกขึ้นยืนแล้วใบหน้าบัดเดียวแดงฉานบัดเดียวซีดขาว เครียดแค้นจนแทบคลุ้มคลั่งพันตะเบงหัวเราะเสียงก้องกังวานแล้วกล่าว ยอมแล้วละหายเงินทองเรายอมเสียให้ได้ ภรรยาก็ต้องเสียมาด้วย พวกท่านเข้าใจว่าเราเป็นคนโง่บัดซบ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ว่าท่านเป็นกระไรอย่างไรท่านก็เป็นฝ่ายเสียแล้วหากเราไม่ยอมให้ ท่านในทางออกจากภูเขาชิกจอกกได้ อย่างนั้นจะลองกันดูแต่ที่งวนร้องไม่ทันจบคำก้าวอาอาพิธิบากประตูใหญ่ของบุริมตู้เสียชายชราอาภรณ์ดำแค่นหัวเราะได้ดังแล้วถลันปาดไปสกัดหน้าไว้ตวาดเสียงก้อง หาที่ตายหรือใด ดวงตาไปตังเสียฉิวเป็นประกายอำมหิตแวววาวตวาดไปบ้าง หลีกทางเสียตวาดพอดังฝ่ามือฟาดฉาดไปใส่อย่างดุดันแต่ที่งวนมิเพียงมีฝีมือพนันสูงส่งเท่านั้นฝีมือทางบูก็ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง พลังฝ่ามือที่ฟาดจู่โจมครานี้หนักหน่วงดุจพเนินเด็กชายชราอาภรณ์ดำจึงถลันกายหลบไม่ยอมต้านรับ ไปตั้งเสียฉิวแต้ที่งวนฉวยโอกาสนั้นถีบตัวพุ่งปราดออกไปดังเหินบินพ้นอาคารมหึมาของบุริมตู้เสียไปได้แต่ชายชราอาภรณ์ดำกับขายเงาร่างที่ตามไปถึงแล้วฟาดจู่โจมใส่ฝ่ามือหนึ่งบ้างไปตั้งเสียฉิวตอนนี้ขายขุมข้างฟั่นเฟือนแล้วกระหน่ำสองฝ่ามือดุจพายุฝนชายชราอาภรณ์ดำคำรามสุดเสียง สหายแซ่แต่คิดจะหาที่ตายจริงหรือใดขณะเวลานั้นเองชายกันเสื้อเหลืองอีกสองคนที่ร่วมโต๊ะพนันเมื่อครู่พากันพุ่งตัวมาถึงหนึ่งในจำนวนนั้นฟาดฝ่ามือจู่โจมใส่ไปตังเสี้ยฉิวแต้ที่งวนบ้างเสียงโครมดังสนั่นแต่ที่งวนถูกฟาดล้มตึงลงไป กากโลหิตเป็นทางไม่ขาดสายไม่อาจลุกขึ้นมาได้อีกแล้ว ชายฉกรรจ์เสื้อเหลืองอีกคนหนึ่งโถมเข้าหาสะบัดมือฟาดลงไปชายชราอาภรณ์ดำรีบตวาดห้ามไว้ชายฉกรรจ์เสื้อเหลืองหดมือกลับเหลียวมองด้วยความตื่นเต้นจึงถูกชายชราอาภรณ์ดำด่าขึ้น โง่บัดซบเจ้าลืมว่ามันยังไม่ได้เขียนสัญญายืมทองคำหมื่นตำลึงกลับไปมอบภรรยาหากเจ้าหยินเจ้านายตำหนิลงมาเจ้ารับผิดชอบได้ ใช่แล้วใช่แล้วโปรดอโหสิด้วยแต่มันจะยอมเขียนให้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อให้มันกินยาทำลายสัมปชัญญะยังกลัวมันไม่เขียนได้ ฮ่าฮ่าฮ่าพาตัวกลับไปทราบแล้ว ชายฉกรรจ์เสื้อเหลืองจึงหิ้วร่างไปตังเสี้ยฉิวแต้ที่งวนวิ่งออกไปทางด้านหลังของอาคารบุริมตู้เสีย เงาร่างทั้งสามหายลับไปโดยเร็วไวขณะเวลานั้นมีชายกลางคนสวมพรแพรหลังสะพายกระบี่ผิวตัวออกมาจากป่าข้างทางถอนให้ใจยาวแล้วรำพึงกับตัวเอง น่าสะทกสะท้อนและน่าอนาถบั้นปลายของแต้ที่งวนน่าเป็นบทเรียนของผู้งมงายในการพนันได้ทรัพย์สินสมบัติพินาศย่อยยับยังเป็นเรื่องเล็กน่ากลัวชีวิตของมันยังพลอยต้องปิดโปงลงด้วย ชายกลางคนเสื้อแพรไปแล้วลับหายไปทางนอกเขาชิกเจาะโกเจ็ดมรณะ ในบุริมตู้เสียยังคงมีแสงโคมไฟสว่างไสวเงาร่างผู้คนพุกพ่านสับสนการพนันเกิดเรื่องเคราะห์กรรมขึ้นมากน้อยเท่าใดการพนันได้สร้างโศกนาฏกรรมที่น่าอนาถขึ้นมามากน้อยเพียงใด เรื่องน่าอนาถที่เกิดขึ้นเพราะบุริมตู้เสียยุติลงแล้วหรือไม่ มิได้มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น